ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายเข้ามา ซึ่งบางครั้งก็อาจทำลายธรรมชาติและสิ่งมีชีวิต และนี่คือลิปสติกที่ทำขึ้นจากธรรมชาติ หรือ LipstickOrganic ช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้น ไม่หมองคล้ำ ทาแล้วสีดูเป็นธรรมชาติ มีทั้งหมด 4 เฉดสีให้คุณได้เลือก เบอร์ 01 Pink Nude เบอร์ 02 Orange with Red เบอร์ 03 Pepper Plum เบอร์ 04 Violet Grape ปริมาณ 3 กรัม ลิปสติกของแบรนด์เราทำขึ้นเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิต อีกทั้งเรายังไม่มีการใช้สัตว์ในการทดสอบผลิตภัณฑ์ ลิปสติก Octopus Tint ราคาเพียง 199 บาท เพื่อโลกที่คุณรักและรักษาธรรมชาติที่สวยงาม Octopus